ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับนกอค่ะนกอนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาปลาเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ปลาคอใหญ่สองตัวเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของนกอสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนกอพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนกอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนกอ
ค่
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามฝันต่องวดของนกอเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ขนแตกไปเนาะนกอเนาะสามศูนย์ศูนย์สาม
จ้ะ จ้ะสามศูนย์
ค่ะ
จ้ะหนึ่งสี่
ค่ะ
สุยบนล่างเลยเนาะ
จ้ะ หนึ่งสี่ สี่
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
เป็นจั่งใดนกอฝันต่องวดนี่ฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าเจ้าของนั้นมาอยู่ในเรือนเนาะ บ้ามื้อนี้สิไปไสน้อวะ สิไปหากินก่อนละว่ะ สิไปงานน้ำนี่แหล้วเพิ่นว่าทันได้ไถอยู่ว่ามันไถหูดไปอยู่แต่ว่ามันก็สิมีปลานี่หว่าในความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
เอากระสังเอาอิหยังสวิงได้ย่างเลาะนำมานำทางแล้วก็แวะเข้าขึ้นคันนาแล้วอันคันนาเลาะเบิ่งนำแจ งานแรกก็เห็นอยู่ก็บ่มีปานใดปลางานแรก
ค่ะ
ก็มีนะอู้บ่ทันเอาดอกว่าแต่นี่เดี๋ยวสิกลับมาเอาว่ะมึงงานใหม่มึงงานที่สองว่ะ งานที่สองก็มีแต่ไปถ้าหูปลาคือหลายแท้ว่ะ มึงมึงสิไปเบิ่งงานสามก่อนว่ามันเป็นคันนาเนาะอืมสามสี่งานเรียงกันเด้มันมีแต่งานใหญ่แน่อยู่น่ะ
อืม
ตัวเจ้าของลงมึงโอ้ยเห็นปลาคอใหญ่บาดนี้อยู่ในแจโคโลอยู่บาดนี้เฮ้อว่าเขาจะได้ปลาแล้วก็ซื้อไปตักเอา
โอ้ ค่ะ
มันมันเห็นก่อนบาดนี้เห็นแม่ก่อนน่ะ มัน
ค่ะ
บืนในเลยในแจน่ะลัดเป็นเป็นน้ำคันแจเด้ลัดเป็นเป็นเหมือนมันเขาขุดน่ะเขาขุด
อืม
เอาเสียมขุดเอาเอาขวานอันกระจอบขุด
เขาสิเป่งน้ำมันสิบ่
เขาสิแมวมองเขาเป็นน่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
มันบืนไปมันมันไปมันลัดแล่นลัดบัดนี้
อืม
ลัดไปหอดคันงานที่สี่บัดนี้ลัด ลัดไปบ่ได้บัดนี้ มันเห็นมันลัดหลายน่ะกลับมามึงเก่าอีกบัดนี้ลัดมึงแล่นโค้มหน้าโค้มหลังคันหน้านั่นโค้งไปโค้มไปกลับไปกลับมาอยู่โค้งหาน่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เห็นบัดมันแล่นตัวแรกมันแล่นหลายแต่มันก็ไก่สีเหง้าบัด
ค่ะ
แล่นลัดไปลงแล้วคูน้ำเขาเปิดอีกแล่นไปอีกบัดนี้หอบคูหอดข้างงานที่สี่บัดเห็นลงบัดลงไปแม่เห็น เห็นอยู่เจ้าสิตรงเฮ้ยสิตรงตรงมันตรงที่ตัวตัวมันมันบืนมันเมื่อยก่อนน่ะตัวใหญ่มันมีสองตัวมันตายอยู่ถวิงได้นี่นี่ข่อยได้แล้วว่าพอดีป้าคอใหญ่ว่าดีใจด้วยความฝันน่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ ตอนน่ะก็เอา
ค่ะ
เออ
นั่นมันตายแล้วบ่
มันตมันบืนได้จนมันตายมันปีนภูมันเมื่อย
เพิ่นเพิ่นเมื่อย โอ้ ค่ะ
นั่นก็แล่นหาตอนนั้นก้อนว่ะแล่นไปข้างหน้าที่หาเห็นเมื่อยเหงาเหงาอยู่มันนี่อยู่เนาะเจ๊กับแล้ว
เหงาแบบบ่ดิ้นเลยบ่
เออแบบว่ามันเหงามันเหนื่อยแหกนะแต่ก็ลงว่าที่ขาก็สิเหยียบปองผู้ปองน่ะสิล้มน้ำเขานี่ขาขึ้นเครื่องคือกระดึงก็ลงได้เออว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ลงเอาสวิงแล่นกับน้ำมันบ่หลายตัวนี้นะกลับไปกลับมาอยู่ไหลปลาตรงปลาคอเอาสวิงตรงตักเดี๋ยวเท่าเดียวสองโตได้เดียว
ค่ะ ได้อีก ตักทีเดียวเลยสองตัว
ได้สองโตก็โตโตโตมันใกล้สิตายได้สองโตตัวใหญ่
อืม ค่ะค่ะ เพิ่นเมื่อยเนาะ
เหมือนไงซับขานี่
อืม
ปลาคอนั่น
ปลาคอใหญ่
เออปลาคอใหญ่นี่
ดีใจบ่นะกอ
ดีใจเดี๋ยวนึกความฝันนั่นแล่นกลับไปกลับมาที่นั่นเห็นปลาคอใหญ่ว่ามันบ่ไปไสดอกว่าความฝัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะอยู่นั่นแจนี่แหละมันจะมุมมุมข่อยแท้มันความฝัน
ค่ะ
ข่อยตั้งได้แท้น่ะปลาคอตัวนี้ข่อยว่า
ค่ะ
สองตัวนี่มันเห็นตัวหนึ่งไปเห็นอีกตัวหนึ่งก็ได้สองตัวตัวหนึ่งอันปีนพุ่งขาวๆอยู่ในสวิงตัวหนึ่งบ่ทันตายดินอยู่
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยถือคืนมาแล้วเอ้ยสองคนเพิ่นก็มาหานำญาติเพิ่นได้ญาติเพิ่นเอาหาหยังหาปลาว่าโอ๊ยว่าข่อยข่อยตกปลาคออยู่ข่อยว่าเพิ่นก็หาลงคือกันแล้วเพิ่นญาติเพิ่นเอา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ลัดที่มันหาตัวเขาบัด
ตัวอย่างเขาเอา
เห็นหัวเห็นหัวอ่ำไว้น่ะ
อืม
แล้วสิแล่นเอาปลาให้ได้แล้วปลาคอใหญ่บ่อยากบอกเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ลงญาติเขาเอาเขามาสองคนเขาน่ะมานำกันเขาเป็นคือผัวเมีย
ค่ะ
เขามาหานำกันน่ะแต่ตัวของหาปลาเจ้าได้ปลาได้ปลาแล้วบ่คืนมาได้ปลาคอใหญ่เขาว่าได้สองตัวในความฝันตัวเจ้าของก็ย่างนำคันหน้าเด้มันย่างถือมือหูเมื่อลูกเตียนได้คันได้ปลาคอแล้ว
อืม ได้แล้วก็ย่างไปก็เลยหูเมื่อ
ได้แล้วย่าง หูเมื่อจะย่างขึ้นคันหน้า
โอ้ค่ะ ค่ะ
ได้ปลาแล้วย่างขึ้นไปนำคันหน้าจะไปเฮือนเจ้าหูเมื่อลูกตื่นลุกขึ้นมาโอ้ข้อยฝันได้ปลาคอแต่เขาว่า
นกอไปกับไผในความฝัน
ไปผู้เดียว
ไปคนเดียว
ว่าไปหากินกันนะมันมาออกจากเฮือนน่ะ
โอ้ ค่ะ
ย่างเราว่าสิมาเลาะมึงซื่อๆเด่นเลาะหาเลาะหัง
ค่ะ
ปลานั่นปลาอยู่ไทยไปบ่เอาซ้ำบาดนี้
เอาแต่ปลาคอใหญ่
เอาแต่ได้ปลาคอใหญ่ก็พอสิเมื่อบ่
อืม
แต่เป็นแก่นมีแต่ปลาอยู่ไทยนี่ตัวใหญ่
แต่ว่าปลาอีไทยก็มีอยู่แต่บ่เอา
ไปแต่ก็มีแต่บ่เอา
เอาแต่ปลาคอใหญ่เนาะ
แม่นี่ปลาคอสองตัว
ค่ะ
ในความฝัน
ค่ะ
ดีใจจนว่ามันก็ฮู้เมื่อลูกตื่นขึ้นมากิน
ค่ะ ตัวแรกนั้นได้งานที่สี่
งานที่สี่มันปี
ตัวที่สองได้งานที่ห้า
งานที่ห้า
ถ้าให้นกอตีตัวเลขนี่นกอจะตีตัวใดคะ
ตีตัวเลขกันบ่มันก็สิเป็นปลาก็เป็นแปดเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ปลาเป็นแปดนี่ปลาเป็นคนคนก็เป็นห้าเนาะ
ค่ะ
แต่คนก็เป็นห้าแปดห้าเด้เนาะมันนี้คนสามคนบัดนี้สามคนผู้ชายผู้หนึ่งก็เป็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงก็สองก็เป็นหนึ่งสองปลาก็เป็นห้าปลาคนก็เป็นห้าก็สิเป็นคนสามคนก็สามห้าสามหนึ่ง
สามห้า
สองเออสามห้าคนก็สองหนึ่งสองหนึ่งคนน่ะก็สองหนึ่งหนึ่งสอง
แปดห้า
ค่ะ
ปลานี่ก็
สามห้า
แปดห้ากับสามห้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ถ้าสามตัวเลยนะกอ
สามตัวนี่ก็สิเป็นสาม สาม สามสอง สามสอง สาม สามสองแปดว่าซั่นซะ
สามสองแปด
อืม
แม่นสามสองแปดเนาะ
สาม แปดห้า
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ปลาเป็นแปดนะคนก็สองเนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่านกอเพิ่นกะแปลบ่คือหมู่เนาะ
อืมเอาเพิ่นเอามายิงเนาะ
ค่ะ
เอามายิงติ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดผู้ชายออกเนาะ
อืม
ผู้ชายนี่หนึ่งสองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คันผู้ชายหนึ่งผู้หญิงก็สองเนาะ
ค่ะ
ปลานี่ก็เป็นแปดคนก็เป็นห้าเนาะ
ค่ะค่ะ
แปดห้าเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มานี่ก็สามหนึ่งเนาะ
ค่ะ
สามกับคนก็หนึ่งสองเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็แปลบ่คือมือกับกะเข้าเด้
แม่น สาม
เพิ่น
เขา
ห้า
แปลบ่คือ
เขา
สาม
หมู่นี่ก็
งวดงวด
ห้าเด้อ
เข้า
ที่แล้วหันก็เสียดเนาะ
สามห้าสามห้าอืม
ค่ะ
แม่นความฝัน
อืม
สามสองแปด
สามห้า
สามห้า ห้าแปด
ห้าแปดกับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ค่ะ
แม่น ถูกอยู่บ่จ๊ะ
อืม
จ้ะ
แม่น ความฝัน
เพราะว่า
ก็จะมันสิต้องคิดให้มันดีๆว่าสิเอาจั่งใด
ก็ ตั้งแต่ติดตามมานี่นะก็ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่ฝันว่าได้จับปลาค่อใหญ่คักปานนี้
แม่น จ้า พักวันนี้เจ้าได้สองโตจ้ะวันดีก็ได้ปลาเด้จ้ะว่ะ
ค่ะ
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 ปลาค่อใหญ่เด้
จ้ะ
ค่ะ
ตายตัวหนึ่งนี่เจ้าจั่งสิเป็น เป็นปลาค่อก็สิเป็นหนึ่งสิมีอยู่บ่แปด แบบตายตัวหนึ่งก็แปดศูนย์เนาะ
เพราะว่าตายเนาะ
ตายตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แปดศูนย์ศูนย์แปดบ่ หรือจั่งใดเจ้าทราบแบบใดจ้ะวะ เจ้าทราบจั่งใด
ก็แล้วแต่นกอสิแปลเพราะว่าปลา
คนคนหรือปลาคน
ปลาตายตัวหนึ่งเนาะปลาตายตัวหนึ่งแล้วก็ก็ว่าเป็น
เป็น
แปดศูนย์เนาะ
แปดศูนย์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันน้ากอมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ค่ะ
ก็มีแล้วก็รู้สึกว่าก็ลุกตื่นเฮ้ย
ค่ะ ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้นะก็เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ
อืม จ้า
ค่ะ ขอบคุณนกอหลายๆค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของนกอเนาะค่ะนกอนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหากินหาอยากอยู่ทงไฮ่ทงหน้าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ไปได้ปลาค่ะปลาคอใหญ่เนาะค่ะกะเพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะกะตัวเลขของเพิ่นก็สามสองแปดห้าแปดสามห้าหนึ่งสองแปดศูนย์ค่ะหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของนกอเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งน้ำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ไซเจคำก็จะไปขอหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ